หนึ่งเออ อุ๊ยน่ารักสวยจังเลยอ่ะดูดิ หมากับยางพ่อหมา อย่าพึ่ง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 มา
มาครับผมไอ้ครับผม
มาประทัดเขาจุดเขาจุดแม่ยานางหมอเรือเขาไหว้แม่ยานางกันเราออกเรือ
ครับผม ไอ้ครับผมไอ้ครับผมวิ่งไล่หมาเลยครับผม ไอ้ครับผมยังดื้อเลยครับ ไอ้ครับผมนะผม ไปดูไว้